ส่วนตรงกลางเขาก็ลงมาแบบนู้นมาลงมาเขาก็ปักเขาก็ขึ้นของเขาที่นี่ก็เลยเขาเรียกเป็นป่าเดินได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอยู่บริเวณปากอ่าวของแม่น้ำตราดนะ ต้นไม้ก็สามารถงอกออกไปในทะเลได้ทุกปี ซึ่งจะต่างจากที่อื่นนะ
ความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์มาให้มนุษย์เราได้ใช้ประโยชน์จากความแปลกหูแปลกตา จนมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ และอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันมากขึ้น จังหวัดสุดปลายตะวันออก ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยมาสักครั้ง วันนี้เราพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ เมืองที่ไม่สวยแค่เกาะเท่านั้น แต่มีวิวทิวทัศน์ สวยงาม หลากหลายวัฒนธรรม ติดชายแดนประเทศกัมพูชา และมีส่วนแผ่นดินที่แคบเพียง 450 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ที่นี่ก็คือจังหวัดตราด
ตอนนี้เราอยู่บนสะพานวัดใจ
ทำนานไหมครับเนี่ย
หมูก็เป็นวันแล้ว
ตายังดีเหรอยังจะเย็บได้
เออ ออกไปตากผ้า เดี๋ยวนี้แดดมันแรงดิ
ถ้าพูดถึงจังหวัดตราด หลายคนก็คงนึกอยากจะไปเที่ยวเกาะกันใช่ไหมล่ะคะ แต่ตราดไม่ได้มีที่เที่ยวแค่เกาะสวยๆเท่านั้นนะคะ เราลองเที่ยวตราดแบบไม่ข้ามไปเกาะกันบ้าง ว่าที่นี่เขาจะมีสถานที่เที่ยวตรงไหนกันนะคะ ด้วยจังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่อยู่สุดชายฝั่งของภาคตะวันออก อยู่ติดกับจังหวัดจันทบุรี และติดกับประเทศกัมพูชาค่ะ โดยเราจะขับรถจากบ้านเราที่ระยอง ซึ่งตราดจะอยู่ห่างจากระยอง 194 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงกว่าเกือบ 3 ชั่วโมงค่ะ เราขับรถจากบ้านแต่เช้า ผ่านจังหวัดจันทบุรี ขอแวะเข้าไปหาอะไรทานแถวตลาดเก่า ติดแม่น้ำจันทร์กันสักหน่อยนะคะ ตลาดแห่งนี้เรียกว่าชุมชนตลาดเก่าริมน้ำจันทบูรณ์ เป็นชุมชนโบราณริมน้ำใจกลางเมืองจันทบุรี เป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวจีน และชาวยวนอพยพแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมาก็เป็นศูนย์การค้าของเมืองจันทบุรีค่ะ ไม่ว่าการเวลาจะเปลี่ยนไป แต่ร่องรอยในอดีตของชุมชนที่นี่ยังไม่เลือนหาย ใครมาเที่ยวจันทร์ก็คงจะไม่พลาด ที่จะมาเดินชมตึกเก่าๆ นั่งเล่นร้านกาแฟ ร้านของกินที่ขายกันมาแต่ในอดีต โดยเฉพาะร้านไอศครีมร้านนี้ค่ะ ร้านไอศครีมตาจรวดที่ดำเนินกิจการมาตั้งแต่สมัย ปีพุทธศักราช 2502 จนถึงปัจจุบันค่ะ ไอศครีมจะมีทั้งแบบโบราณ และยังมีรูปแบบใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับสมัยปัจจุบัน มีหลากหลายรสชาติ
แบบไหน
ราคาก็อยู่ที่ 10 กว่าบาทขึ้นไปค่ะ
กินไอติมตัด
ใครมาต้องมาลองนะคะ
เอาอะไรเธอเอาอะไรคะ
ทุเรียน
มีสั่นกระดิ่งเรียกด้วย
เอาทุ
ทุเรียนเหรอ ทุเรียนหนึ่ง
กระเบื้องป่ะคะ กระเบื้องหรือตัดดีคะ อัน
เอา
ตัด
นี้จะเป็น
เป็นตัด
อันนี้จะเป็นตัดค่ะ
อือหือ
เลือกได้เลยค่ะ
ไม่เอาละ
ทุเรียนกะทิใบเตยโกโก้นมชมพู
เอากะทิ ขายอันเท่าไหร่อะคะ
อันละ15ค่ะ
15
และอีกร้านที่น่าสนใจจะอยู่ใกล้ๆกันก็คือร้านก๋วยจั๊บโบราณ จะอยู่ติดกับศาลเจ้า หน้าร้านจะมีตู้ไม้วางเครื่องก๋วยจั๊บเต็มตู้ ถ้าเรามาแต่เช้านะคะ แต่พอหลังเที่ยงเครื่องเหล่านี้ก็คงจะหมดไปค่ะ เพราะที่นี่เขาขายดีมาก ในตลาดแห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีร้านค้าร้านอาหารแล้ว ที่นี่ยังมีที่พักแบบโฮมสเตย์ติดน้ำด้วยค่ะ ซึ่งใครจะอยากมาพักก็ลองเช็คราคากันดูเอาเองนะคะ เราเดินชมที่นี่กันไม่นาน เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อค่ะ จุดหมายของเราวันนี้ก็คือที่จังหวัดตราดนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวตราดกันค่ะ เมื่อเข้าจังหวัดตราด ท่านที่จะไปเกาะช้างก็จะเลี้ยวขวาไปทางท่าเรือเฟอร์รี่ทริปนี้เราจะเที่ยวตราดแบบไม่ข้ามเกาะกันนะคะ ที่แรกที่เราอยากจะแวะเวียนไป หลังจากไม่ได้มาหลายปีมาก ที่นี่ก็คือประภาคารแหลมงอบค่ะ
ตรงที่เรามานะคะ เป็นประภาคารแหลมงอบ จะเป็นจุด สุดแผ่นดินของภาคตะวันออกเลยนะคะทุกคน ถ้าใครมาตราดนี่คือต้องแวะมาถ่ายรูปหน่อยนะคะ อ้าว มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของจังหวัดตราดอีกที่นึงเลยเนาะ
เมื่อก่อนร้านค้าเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ปิดตัวลงเหลือร้านไม่มาก นักท่องเที่ยวน้อยลงไปเยอะเลยค่ะ ที่นี่ยังคงเป็นที่เช็คอินของเหล่านักท่องเที่ยวแบบเรา เป็นบริเวณจุดชมวิวสุดเขตภาคตะวันออก มองเห็นเกาะช้างโน่นเลยค่ะ ใครมาตราดส่วนใหญ่ก็จะแวะมาถ่ายรูปกันที่นี่ มีลานจอดรถอยู่ใกล้ๆเลยนะคะ ด้านข้างลานจอดรถจะมีรูปปั้นอนุสาวรีย์สมเด็จพ่อร.5 ประดิษฐานไว้ให้กราบไหว้และระลึกถึงเมื่อครั้งสมัยยุทธนาวีเกาะช้างค่ะ หลังจากเราเดินเล่นถ่ายรูปเล่น ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงวันแล้วค่ะ ก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ ที่นี่มีเซเว่นอีเลฟเว่นให้เราพอซื้อน้ำ ซื้ออาหารกินรองท้องได้อยู่ค่ะ สถานที่ต่อไปที่ไม่ไกลกันมาก คือชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวค่ะ ที่นี่จะมีการจัดทำเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว มีอาหารของฝากจำหน่าย ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยว เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่เป็นศูนย์รวมของผู้คนสองศาสนา และสามวัฒนธรรมที่อยู่รวมกันอย่างสงบสุข โดยสองศาสนาก็คือศาสนาพุทธและอิสลามค่ะสามวัฒนธรรมก็คือวัฒนธรรมไทย จีน และมุสลิมค่ะ ซึ่งแม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่วัฒนธรรมต่างๆ ก็ผสมกลมกลืน และคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ที่เป็นเสน่ห์ เฉพาะของแต่วัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีนะคะ
สนใจล่องเรือได้ครับล่องเรือ
ล่องเรือไปไหนบ้างคะ
นี่ครับเดี๋ยวคุณพี่มาดูตรงนี้ฮะ
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยเป็นอุโมงค์ธรรมชาติไม้โกงกลางนะแล้วล่องไปก็จะมีนกเหยี่ยวบ้างลิงแสมบ้าง แต่ไม่มากถึงขนาดนี้เพราะตรงนี้มันต้องเขาให้อาหารมัน
ค่ะ
สนใจก็ล่องไปได้เรือมีหลังคา มีชูชีพพร้อมหมดครับ ครับเรือสองคนมาสองคนนะฮะ 400 บาทครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ คนละ200เนาะ
คนละ200 บาทครับ
ค่ะ
เราเนี่ยเรือแบบนี้ครับเนี่ย
ไกลไหมไกลไหมระยะทาง
ระยะทางก็ประมาณกิโลกว่า2 โลอะไรประมาณนี้
กิโลกว่า
ไม่ไกลเกิน
ก็ประมาณใช้เวลาประมาณ
45 นาที
45 นาที
ครับ
อุ้ยใครที่กลัวความสูงก็คือแบบ เสียวเหมือนกันนะ
ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเมื่อมาถึงบ้านน้ำเชี่ยวนะคะ ก็คือเดินไปบนสะพานวัดใจ เป็นสะพานโค้งสูง เห็นวิวหมู่บ้านน้ำเชี่ยว ถ้าใครกลัวความสูงนะคะ ก็จะหวาดเสียวหน่อยค่ะ แต่วิวดี เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยที่สุดของชุมชนเลยก็ว่าได้ ที่นี่เปิดให้เข้าชม 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ เราออกจากบ้านน้ำเชี่ยวและมุ่งไปชุมชนบ้านท่าระแนะกันต่อนะคะ บ้านท่าระแนะจะอยู่ที่ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวอันซีนที่ชาวชุมชนเรียกขานนามกันว่ามหัศจรรย์ลานตะบูนค่ะ เมื่อมาถึงเราเข้าไปติดต่อที่ศาลาทางเข้า ช่วงเวลาบ่ายกว่า น้ำยังขึ้นไม่สูงมาก ยังพอเที่ยวชมได้ค่ะ โดยเราจะนั่งเรือเข้าไปที่ป่าชายเลน
อุโมงค์ป่าจากเหรอลูก อันนี้ไกด์ใช่ไหม รู้จัก อ๋อ อ๋อ แล้วงี้มันแก่ทำแก่เอาไปทำได้หรือยัง ยังไม่ได้เหรอ ต้องรอมานานไหม ต้องรอลูกมัน นั่นแหละลูกมันอะ ลูกมันแก่ยัง ต้องผ่าดู อ๋อครับ ที่เราเป็นพวกขนมจ้ะอ๋อ เป็นหมวกที่หนูเคยขายตามเนี้ยนะ อืม อืม ไหนต้นไหนต้นขาวๆเหรอต้นตะบูน อ๋อ เขาถึงเรียกว่าลานตะบูนใช่ไหมก็คือต้นตะบูนใช่ไหม เอาแล้ว
นั่งเรือเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ จนเรามาเจอลานต้นตะบูน มีลักษณะคือรากที่ลอยอยู่บนดินไม่จมเหมือนต้นไม้ทั่วไป รากต้นตะบูนจะแผ่บนดินโคลนของป่าชายเลนค่ะ โดยเราสามารถลงไปเดินบนรากซึ่งรองรับน้ำหนักของเราได้
แล้วมาเห็นยังไงว่า ตรงเนี้ยมันเป็นที่เที่ยวอะคะหรือว่าแบบ
อ๋ออันนี้เราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะเป็นการท่องเที่ยวอะ
ค่ะคือมันอยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วแล้ว
ครับ มาตั้งนานแล้วทีนี้พอเราได้ที่หนึ่งของประเทศ
ค่ะ
เราก็เลยเอาตรงนี้ไปนำเสนอททท
อ่า
ก็เลยเกิดเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่คิดว่า อีกคนข้างนอกเขาจะให้ความสนใจรากไม้ของเรา
ใช่
เม็ดนะแล้วพอมันหล่นลงมาแตกอย่างเงี้ยมันก็ลอยไปก็จะติดขึ้นจะขึ้นเป็นต้นของเขานะ
อืม
เนี่ยอย่างด้านหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นต้นตะบูน อันนี้เป็นเม็ดด้านในของเขาเนาะ
ครับ
เนี่ยพอเขาลอยไปติดตรงไหนเขาก็จะขึ้นเป็นต้นแบบเนี้ย
แต่ที่แตกมาแล้วก็คือมีหลายหลายเม็ดข้างใน
ใช่มีลูกหนึ่งก็มีเป็นสิบเม็ดนะเป็น10
ลูกหนึ่ง
กว่าเม็ด
ครับ
แล้วพอแต่ละเม็ดก็เป็นแบบนี้นะเม็ดหนึ่งก็ต้นหนึ่ง
อืมครับ
พอลอยไปติดก็จะขึ้น ส่วนตรงกลางเขาก็ลงมาแบบนู้นมาลงมาเขาปักเขาก็ขึ้นของเขาที่นี่ก็เลยก็เรียกเป็นป่าเดินได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอยู่บริเวณปากอ่าวของแม่น้ำตราดนะ ต้นไม้ก็สามารถงอกออกไปในทะเลได้ทุกปีซึ่งจะต่างจากที่อื่น
นอกจากเดินเที่ยวบนลานตะบูนแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีต้นร้อยรูที่สามารถนำไปทำเป็นชาสมุนไพรให้ชิม แต่เราต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนมานะคะ Walk in แบบเราก็จะไม่ได้ชิมค่ะ
อันนี้เป็นหัวร้อยรูนะที่เราเอาไปทำเป็นชานะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือต้องโทรมาจองทางเรานะ อันนี้ก็เป็นกาวฝากชนิดหนึ่งที่เกาะตามต้นไม้ป่าชายเลนของเราทั่วไปนะ
อ๋อ ค่ะอืม
แต่ที่วัดคาบมงของสกลนครนะ
ค่ะ
หลวงพ่อเอาไปทำเป็นยารักษาโรคมะเร็งนะ
อ๋อ
ซึ่งส่วนหนึ่งเอาไปจากเราแต่หลวงพ่อท่านจะไปหามาจากทั่วประเทศ
ค่ะ
มันมีทั้งป่าบกและก็ป่าทะเล
แม่น้ำตราดเหรอคะ อ๋อ ตราดเหยี่ยวแดง นี่คือแม่น้ำตราดใช่ไหมคะมาทางนี้ค่ะ นี่เราขับรถผ่านมาเห็นคุณแม่ท่าน กำลัง สานงอบนะคะเดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะคะ เผื่ออยากจะซื้องอบไปไว้ใช้ แม่ขายงอบไหมคะ
ขายค่ะ
ขายค่ะขายยังไง
ขาย ลูกละ150เลย
หมวกใบจาก
ขึ้นมาเลย
ทำนานไหมครับเนี่ย
ดูก็เป็นวันแนะ
ตายังดีนะยังเย็บได้
ทำงาน handmade ของแท้
เนี่ย
หมวกจากใบจากใบจากจากที่นี่เลย
ใบจาก
ไม่มีคนทำเหรอหรือมีแต่แม่ทำคนเดียวคะ
โอ้ไม่ค่อยจะมีคนทำ
เออเนาะ
เขาทำมันเงินมันน้อย
ค่ะนี่เรา
ทำมันช้า
ค่ะ
ก็จะได้
กว่าจะได้ตังค์
ทีนี้เรา ทีนี้เราเป็น คนไปไหนไม่ไหวเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เรานั่งทำไป
ยังมีมือที่ยังไอ้นี่ได้เนาะแม่เนาะ
เนี่ย
แบบ
จะไปใส่ทำอะไร
ทำสวน
ตากผ้าออกไป
เออออกไปตากผ้า
ใช่
เดี๋ยวนี้แดดมันแรงดิ ตอนนี้เรามาที่ร้านเกี๊ยวหนองบัวนะคะ ร้านชื่อดังเมืองตราด
ก่อนออกจากตัวเมืองตราด เราเที่ยวจนหิวรอบบ่ายกันอีกรอบ แวะร้านเกี๊ยวหนองบัวกันค่ะ ร้านนี้เป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวเจ้าแรกคู่เมืองตราด
เป็นแบบนี้
มาตั้งแต่ปีคศ 1971 ตอนนี้ก็ 52 ปีแล้วนะคะ
นั่งตรงนี้ไหม ตรงไหน
ร้านจะอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลตราด หรือเราจะหาใน GPS ก็มาถึงหน้าร้านเลยค่ะ เสร็จจากตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันที่โรงแรมแถวหาดบานชื่นนะคะ ทางไปอำเภอคลองใหญ่ค่ะ การเดินทางจากตัวเมืองตราดมาหาดบานชื่น เราอยากจะบอกว่าถนนที่นี่ดีมากๆ กว้าง ขับสบาย ถนนสวย บางช่วงเราจะเห็นทะเลทางด้านฝั่งขวามือนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นแนวภูเขา ชมวิวเพลินเลยค่ะ ข้างทางมีทั้งป่าเขาต้นไม้เขียวๆตลอดทางเลยค่ะ
โอ้
นี่ไง
ทะเล
พวกนี้นอนจอด
เฮ้ยจริงๆเราจอดฝั่งโน้นได้ไหมอ่ะ
ทางไหน
ฝั่งทางโน้นอ่ะ
พวกนี้ใช่ป่ะ
เออ
ต้องดูจุดไหนตรง
ของเราพักเป็นตึกน่าจะอย่างนั้นมากกว่าเนาะตรงนู้นอ่ะ
เหรอ
เออ
วันนี้เราพักที่โรงแรมที่ชื่อว่าดิเวรานิโอรีสอร์ทหาดบานชื่นค่ะ ที่นี่มีทั้งเป็นตึกโรงแรมแล้วก็บ้านพักเป็นหลังๆนะคะ ค่าบริการห้องที่เราพักอยู่ที่ 2,200 บาทค่ะ รวมอาหารเช้า บรรยากาศที่นี่ดีสงบเป็นส่วนตัว หาดสวย มองเห็นเกาะกูดไกลๆโน่นเลยค่ะ ช่วงเย็นน้ำจะขึ้นลมแรงหน่อยนะคะ
นี่บรรยากาศห้องเรานะคะ ก็โอเคอยู่นะวิวแบบฝั่งนี้ชมสวน แล้วก็อันนี้คือห้องน้ำ
หลังจากที่เราเก็บของเข้าที่พักแล้ว ก็ออกไปเดินเล่น และออกไปทานอาหารเย็น เป็นร้านอาหารที่หาดบานชื่นใกล้ๆค่ะ เช้าวันที่2ที่เมืองตราด บรรยากาศที่โรงแรมค่ะ เช้านี้น้ำลด นักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำทะเลกัน ส่วนเราเตรียมตัวออกเดินทางไปให้สุดชายแดน จนถึงด่านบ้านหาดเล็กนะคะ
กัมพูชีบ้านหาดเล็ก
ตรงไปทางนั้นค่ะ แต่ถ้าตรงนี้คือ
เข้าท่า
ถ้าตรงเนี้ยคือเป็นอำเภอคลองใหญ่ละ
เกาะกง24
ในระหว่างทางที่เราไปจะมีจุดชมวิวอยู่ที่วัดหาดทรายแดงค่ะ วัดจะอยู่บนเนินเขาริมถนนเลย มองเห็นวิวทะเลสวยๆ ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ พอเราออกมาจากวัดนะคะ ถนนเส้นนี้ขับสบาย ไม่นานเราก็มาถึงชายแดนค่ะ ที่นี่เรียกว่าจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก เป็นจุดผ่านแดนระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะ อยู่ในพื้นที่บ้านหาดเล็ก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด จะอยู่ตรงข้ามกับบ้านจามเยี่ยม อำเภอมณฑลสีมา จังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชานะคะ บรรยากาศก็ไม่คึกคักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราเคยไปด่านที่อื่นมา หรือเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วเราก็ไม่ทราบค่ะ ข้างทางก็จะมีของกินของใช้จำหน่ายบ้าง เราแค่ขับวนดู เพราะว่าช่วงนี้คือรถบรรทุกใหญ่กำลังเข้าออกกันอยู่ค่ะ บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ถ้าเราตรงไปตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นด่านแล้วก็ข้ามแดนไปกัมพูชาค่ะ
ก่อนออกอำเภอคลองใหญ่ ที่นี่มีบริเวณแผ่นดินที่แคบที่สุดของแผ่นดินไทย มีความกว้างแค่เพียง 450 เมตรค่ะ และอยู่บริเวณหลักกิโลที่ 81-82 นะคะ ช่วงนี้น่าจะปิด ไม่รู้ว่าเขาจะปรับปรุงอะไรไหมนะคะ ยังไม่เห็นทำอะไรเลย แต่เราสามารถเอารถขึ้นไปด้านบนชมวิวได้ ถ้ามาในช่วงเย็นดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็ถ่ายรูปก็คงจะเหมาะกว่าตอนนี้มากเลยค่ะ ในระหว่างทางที่เรากลับไปอำเภอเมืองตราด หันไปเจอน้ำตกริมทาง เราก็เลยวกรถกลับ เราเจอนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวตราดบ้านอยู่แถวนี้ เขาพาลูกมาเล่นน้ำพอดีค่ะ บอกกับเราว่าน้ำตกแห่งนี้ชื่อว่าน้ำตกยาตา เป็นน้ำตกที่ด้านบนน่าจะมีตาน้ำ และมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ของรีสอร์ทหนึ่งที่ปิดตัวลงไปแล้ว และบ่อแห่งนี้เกิดจากการขุดดินจนเป็นแอ่ง และเกิดหน้าผาด้านหน้า น้ำด้านบนเมื่อล้นบ่อก็จะตกลงมาเป็นน้ำตก
อุ๊ยตรงนี้เขามีน้ำตกด้วยค่ะทุกคน
ถ้าน้ำเยอะจะไหลลงมาเป็นแพสวยเลยค่ะ
ใช่แล้วแม่ลึกไง
เออ
รอยขุดไว้อะ จ๋อมหายเลย
มันจะอยู่ติดถนนเลยนะคะ ตรงแถวตั้งแต่ตราดไปอำเภอคลองใหญ่อะค่ะ ลึกไหมคะเนี่ย ลึกเหมือนกัน แปลว่าว่ายน้ำเก่งนะเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs>
ที่เที่ยวจังหวัดตราดยังมีอีกหลายสถานที่ คาเฟ่สวยๆก็มากนะคะ ก่อนออกตราดเราก็เลยแวะไปคาเฟ่ที่อยู่กลางทะเล ชื่อว่าชโลมคาเฟ่ค่ะ ที่นี่มีทั้งคาเฟ่ มีที่พักแล้วก็มีอาหาร เราก็เลยทานมื้อกลางวันกันที่นี่ก่อนที่เราจะกลับบ้านค่ะ
ถึงคาเฟ่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่กลางทะเลนะคะ ที่อำเภอคลองใหญ่ ชื่อว่าชโลมคาเฟ่ค่ะ เขาจะมีอยู่ห้องพักอยู่ประมาณนี้ มีทั้งห้องพักด้วย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ บรรยากาศดีมาก
เป็นอีกหนึ่งทริปที่เราเที่ยวไปเรื่อยๆในจังหวัดใกล้เคียง ทะเลที่นี่สวย หาดทรายสะอาดและเงียบดี คนไม่พลุกพล่านค่ะ หรือใครมีเวลาหลายวันกลับมาจากเกาะช้าง เกาะกูด ก็ลองแวะมาเที่ยวทะเลตราด ฝั่งแผ่นดินดูบ้างนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบทริปนี้และคลิปนี้ของเรา แล้วเจอกันใหม่ค่ะ